สวัสดีครับ เทสก่อนส่งกับ YashicaElectro สามสิบห้า นะ ตัวนี้เป็นรหัส แปดสี่เจ็ด นะครับผม ซึ่งลูกค้าแจ้งมาในรายละเอียดนั่นแหละ YashicaElectro จี เอส เอ็น แปดสี่เจ็ด อาการชัตเตอร์ต่ำต้องกดค้าง อันนี้เป็นเรื่องของการ เอ่อ เป็นเรื่องของ pad ที่อยู่ด้านในนี้นะครับ มันเสื่อมสภาพ แล้วผมก็เปลี่ยนไปให้แล้ว แล้วก็เรื่องของการปรับจูนด้วย ตัวนี้โดน โดนปรับจูนมาเนื่องจาก pad เสีย มันต้อง มันต้องรื้อเข้าไปทำความสะอาด แล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ คนขายคนเก่าน่าจะต้อง น่าจะปรับมา อืม เพราะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ย ตัวกล้องมันได้รับการ ปรับแต่งมาในระดับหนึ่งแล้ว อืม แล้วสิ่งที่ผมต้องแจ้งต่อไปก็คือตัว เกลียวฝาถ่านเหมือนจะหวาน แต่ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้เปลี่ยน เลนควรล้างยังไม่ได้ล้างนะครับ สปริงแพด สปริงแพดหายไปกับกลไกตัวหยุดแพด อันนี้คืออันเดียวกันนะ อืม อันนี้ผมใส่ไปให้ละ อืม แล้วก็ timer งอ อันนี้จัดการแล้ว แล้วก็เช็คโฟกัส จูนโฟกัส อาร์ เอฟ อืม เปลี่ยน pad เรียบร้อยแล้ว เช็คระบบโฟกัสนี่คือผมเช็คที่เลนส์แล้วก็เช็คที่ตัวระบบ อาร์ เอฟ ด้วยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเช็คที่เลนส์ เพราะว่า เอ่อ โมเดลของ YashicaElectro เนี่ยมีหลายตัวนะ แล้วบาง บางคนเนี่ยซื้อมาแล้วถ่ายไม่ได้ โฟกัสไม่เข้า เนื่องจากว่าโดนเปลี่ยนชิ้นเลนส์มาสลับกลุ่มกันมานะครับ โมเดลใหม่กับโมเดลเก่าใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ อ่ะ มาต่อมา ผม test ระบบนับฟิล์มก่อนแล้วกัน ระบบนับฟิล์ม จะ test ถึงประมาณสิบพอนะ อ่ะ ถึงสิบละ อ่ะ สิบสองเลยมา restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ กลับไปที่ S อืม ต่อมาเช็คแบตเตอรี่ นี่คือเช็คแบตเตอรี่ติด ตามปกตินะ อ่ะ ต่อมาเช็ค timer ขึ้นชัตเตอร์แล้ว นี่เป็น timer นะครับ เลื่อนลงมาแล้วกดชัตเตอร์ปุ๊บ อืม ตัวตั้งเวลาถ่ายนะ timer วิ่งตามปกติ อืม ชัตเตอร์ลั่นไปแล้วนะ ต่อมาเป็น test ตัวโฟกัส โฟกัส smooth ดี ตัวปรับโหมด คลิกตามปกติ F ก็คลิกตามปกติ เดี๋ยวจะ test ตอนชัตเตอร์ B อีกทีนะ ต่อมา โหมดการทำงาน slow over เนี่ย เช่นผมปิด อ่ะ ผมปรับอันนี้ดีกว่า ปรับ F ไปที่ สิบหก มันก็จะขึ้น slow นะครับ เห็นไหม ขึ้น slow แต่ถ้า ปรับไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วส่องไฟมันก็ขึ้น over นะ อันนี้คือปกตินะครับผม ตัวปรับ ไอ เอส โอ เวลาปรับ ไอ เอส โอ เนี่ย บานดอ ด้านหน้าเนี่ยมันจะเปิดตามนะครับ คือถ้าเปิดไปที่พันมันก็จะเปิดกว้างสุดเลย ขออนุญาตปรับอย่างนี้นะ พอดีเพิ่งตัดเล็บ นี่เปิดไปที่ ยี่สิบห้า มันก็จะแคบ อ่ะ ลองเปิดไปที่ร้อยเหมือนเดิม โมเดลฮ่องกงกับโมเดลญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกันนะ ตัวของฮ่องกงเพจอันนี้จะเป็นพลาสติกนะ เห็นไหม มัน ปรับ มันขยายกว้างขึ้น บานดอขยายกว้างขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น พวกระบบ อาร์ เอฟ เนี่ยผมไม่ test ให้ดูข้างในแล้วกัน อืม เพราะว่าล้างทำความสะอาดมาหมดแล้ว แล้วก็ปรับตั้งจูน เอ่อ จูนที่ Infinity จูนทั้งเลนส์ทั้งตัวระบบโฟกัสแล้วนะครับ อืม ผมให้ดูอันนี้ดีกว่า ไฟที่อยู่ด้านในช่องมองอะนะ มันติดนะ อ่า เห็นไหม ไฟแจ้งสถานะนะ slow over ด้านในติดนะครับ อืม ถ้าด้านบนติดด้านในก็ติดนะ เพราะว่ามันเป็นไฟดวงเดียวกันนะครับ อืม ต่อมา เทสอะไรอีก อ่ะ ด้านใน ด้านในล้างทำความสะอาดให้แล้ว อืม มันจะใสๆ แทบจะไม่มีฝุ่นเลยนะ ส่วนไอตัวบุกันแสงเนี่ย เอ่อ มันเป็นของ จะ จะบอกว่าของเก่าก็ไม่ใช่ คือมันโดนจัดการมาแล้วนะ เป็น กำมะหยี่ ไม่ใช่กำมะหยี่ เป็น เป็นด้ายเหมือนที่ผมเคยแนะนำให้ใช้นั่นแหละนะ แล้วด้านนี้ก็เป็นฟองน้ำ อืม อย่างตามที่ผมบอกนะ เป็นโดนจัดการมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ ต่อมา ต่อมา test อะไรอีก test ระบบชัตเตอร์ ระบบชัตเตอร์ B test B และปรับ F คลิกทุก F นะครับ แล้วม่านก็เปิดสุดด้วยนะ test auto เอามือปิดวัดแสงนะ speed จะช้านะครับ ม่านเปิดชัวร์ได้ภาพชัวร์โอเค มีอะไรที่ผมยังไม่ได้ test อีกไหม ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลนนะครับ ให้ดูสภาพ ตัวกล้อง ภายนอกแล้วกัน ใสชัวร์ โอเค ผมขอจบคลิป test ตัวนี้ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ